สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง channel สมองนะจ๊ะนะคะ ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เฮ้ยมีอะไรแล้ว เฮ้ยต้นไม้อะนะ เฮ้ย อันนี้ ใครอะฮะ เฮ้ยสวัสดี ดูว่าเราจะเจอคนนี้ เห็นไหม ฮะ เรามา ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเรามา อุ้ย อุ้ย ทำไมเข้ามาเพียบเลย เฮ้ย โปเกมอนโก้ กลายเป็นชแวงชแววเลเวลเรา161นะคะ โหลดให้หมดเลย อันนี้ก็โหลดนะ อันนี้ไม่ละ สวัสดีค่ะ จริงหน้าหมาเรามีอยู่แล้วไม่ใช่ป่ะ สวัสดีครับ ผมคือมายากล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะก็จะมาเล่นมายากลกัน มีกลไกอะไรบ้างวะ ไม่มี อันนี้ก็เหมือนถักเปียแบบ เห็นไหมเป็นถักเปียเฉยๆ เราคือก้อนเมฆสายรุ้ง ฝนก็จะตกเป็นสรุ้ง เฮ้ยหมีเต็มเลย ชื่อว่าอะไรนะ มันมีการ์ตูนปะ มันชื่อว่าอะไร หน้าตาคุ้นๆมาก เนี่ยไอตัวเห็นไหม เห็นไอตัวนี้ไหมตัวเล็กๆเนี่ยมันพยายามจะปีน นี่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 ไม่ใช่มันจะปีน ส่วนนี้ก็มากินนะคะ ส่วนอันนี้ก็เดินไอ้นี่ก็มานอนบนหัวเรา <laughs> น่ารัก เฮ้ยอ่านไป2 นาทีแล้วเหรอ อบอบ หืม เดี๋ยวนะ อบอยู่ไหน อบอยู่นี่ <laughs> ไม่คิดว่าแบบอันนี้น่าอุ๊ยอะไรอะ ตอนนี้ก็มีอยู่ในกลักซี่ ฮะ เฮ้ย ฉันคือนางเงือก นี่คือเครื่องประดับของนางเงือกนะ ฉันซื้อมาจากอเมริกาใต้ไม่ใช่แหละ ปัจจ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 น้องให้มันร่วงหมดหัวดิ มันร่วงแต่เดิมเหรอ ไม่น่ารักอ่ะ อันนี้ เบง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 อันนี้ก็จะโบเป็นโบดอกไม้ แล้วก็มันจะมีดอกไม้ร่วงหล่นมันซากุระ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ มันทำหน้าคิดออกแบบ พยายามบอก อันนี้ อันนี้ด้วย ตอนนี้มันหลุดมา คนนี้ สวัสดีค่ะ หนูคือเด็กไม้ตุ๊กตาหนูคือหนูน้อยตุ๊กตาแลดำนะคะ โอ้ อาตา โอ้ อาตา คงกระดูดู <laughs> วันนี้เราก็ต้องจบคลิปไปเท่านี้แล้วนะทำไม ใครไม่อยากจบคลิปก็ดูนะ แต่ว่าต้องกด subscribe ด้านล่างนี้ด้วยนะ ถ้าไม่กดก็ตาย ฮ่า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  บ๊ายบาย โอ้โห ขอตัวทีนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย ขอแป๊บ ทำไมอ่ะทำไม อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายสไลโย นี่นะกด subscribe ได้แล้วนี่ บ๊ายบาย